เสียงอ่าน status จากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด คำโปรย ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลาย แล้วพองหน้าท้องออกเพื่อลากลมเข้าอย่างยาว จากนั้นระบายลมออก เหมือนลูกโป่งที่คนปล่อยปากให้คลายลมช้าๆ โดยไม่เร่งบีบ ความสบายกายและจิตทำให้เกิดความติดใจ เมื่อติดใจย่อมไม่คำนึงถึงสิ่งอื่นเป็นสำคัญ แต่ยังปักใจอยู่กับสิ่งที่ทำให้ติดใจนั้น หนังสือ เจ็ดเดือนบรรลุธรรม ดังตฤณ เนื้อหา ยืดเวลารู้ลมหายใจในที่ทำงานให้ได้นานขึ้น ถามตัวเองเป็นการปลุกสติอยู่เรื่อยๆ ว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออก รู้เท่าที่รู้ ไม่รู้ก็ช่างมัน เดี๋ยวกลับมารู้ใหม่เอง แต่การทำเช่นนั้นขณะอ่อนล้าและฟุ้งยุ่ง ตามความเป็นจริงคือหลุดยาว หายนาน และเหม่อลอยไปถึงไหนต่อไหน เฝ้าบอกตัวเองว่า รู้ได้เท่าที่รู้ ซ้ำไป ซ้ำมา แต่พร่ำบอกเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยจะรู้สักที เหมือนย่ำกับที่ ซ้ำอยู่กับภวังค์เหม่อ หรือฝุ่นฟุ้งทางอารมณ์เสียมาก นั่งลืมตานิ่งรู้ลมหายใจเกือบห้านาที จนมีคนมาคุยเรื่องงาน ก็ต้องทุ่มความคิดให้กับงานไป เป็นฆราวาสจะเลือกไม่ได้ ความสำคัญอันดับหนึ่ง ต้องทุ่มให้กับงานก่อน พอต้องคุยกับคน พอต้องคิดเรื่องงาน พายุความคิดก็ก่อตัวใหม่ ลมหายใจไม่ต้องดูกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง ฉันนั่งสะสางงานประจำวัน จนเสร็จด้วยความอ่อนล้า ลืมลมหายใจ ลืมเรื่องการปฏิบัติ ลืมนึกถึงมรรคผลนิพพาน อันเหมือนเรื่องไกลตัวสุดกู่ไปแล้ว ตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าทำอย่างไร จะยืดเวลารู้ลมหายใจในที่ทำงานให้ได้นานกว่านี้ เมื่อลองทบทวนวิเคราะห์ตัวเอง ฉันก็พบว่า การหายใจในที่ทำงานของฉันนั้นค่อนข้างสั้น แถมวิธีเอาลมเข้า ก็เป็นไปในแบบกระชากอีกต่างหาก และเมื่อพยายามหายใจให้ได้นานๆ ก็จะใช้วิธีหายใจถี่ๆ เข้ายังไม่ทันสุด ก็พ่นออกมา พ่นยังไม่ทันหมด ก็ตั้งท่าจะดึงลมล่วงหน้าเสียแล้ว เหล่านี้ล้วนเป็นอาการหายใจผิดๆ อย่าว่าแต่จะมาใช้เป็นฐานสติ เอาแค่ให้ถูกสุขลักษณะก็ไม่ได้แล้ว ฉันนึกถึงการหายใจขณะนอน ที่หน้าท้องขยายขึ้นได้เต็มที่ แล้วมีความสบายไปตลอดทั้งกายและจิต จึงนั่งพิงพนักเก้าอี้ตามสบาย ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลาย และพองหน้าท้องออกเพื่อลากลมเข้าอย่างยาว จากนั้นระบายลมออก เหมือนลูกโป่งที่คนปล่อยปากให้คายลมช้าๆ โดยไม่เร่งบีบ ความสบายกายและจิตทำให้เกิดความติดใจ เมื่อติดใจ ย่อมไม่คำนึงถึงสิ่งอื่นเป็นสำคัญ แต่ยังปักหลักอยู่กับสิ่งที่ทำให้ติดใจนั้น คือ พองท้องช้าๆ เพื่อลากลมเข้ายาว ระบายลมออกตามสบาย เหมือนลูกโป่งถูกเปิดปากให้คายลมออกมาเอง ฉันทดลองดู เมื่อทำงานไปพักหนึ่ง ก็หยุดหายใจแบบพองท้องสำหรับขาเข้า ปล่อยตามสบายสำหรับขาออก ปรากฏว่าได้ผลดี สามารถรู้ลมเข้าออกได้มากครั้งขึ้นกว่าจะเลือน และแม้เมื่อก้มหน้าลงทำงานต่อ อีกส่วนหนึ่ง ก็ยังติดตามลมหายใจได้เป็นครั้งเป็นคราวด้วย ที่มา หนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเหล่านักภาวนา ผนวกเข้ากับวิธีการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมิน ขอบคุณครับ